ครับผมตอนนี้ตอนค่ำครับผมก็แวะดูดอกชมกันแป๊บหนึ่งครับผมพอดี ผมต้องไปงานครับผมวันนี้ไปงาน อันนี้ส่งพรุ่งนี้ครับผมต้นนี้ขอบคุณคุณพี่นะครับผมเจ้าของต้นนี้ ไม้เหล่านี้เป็นไม้ที่ แบบธรรมชาติเลยนะบางครั้งก็ดอกจะไม่สวยเพราะว่า หนอนจะเล่นงานลักษณะแบบนี้นะเป็นไม้ที่หนอนเล่นงานก็ทำให้ดอกดูไม่สวยนะดอกดูไม่สวยแต่ว่าดอกไม้เหล่านี้บานได้นานได้ทนที่ผมถ่ายให้ดูบ่อยๆแต่ว่า ไม้เวลาบานก็จะอยู่ได้นานเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีว่าทองแม้ เราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเราไม่ได้ผมไม่ได้เนาะผมไม่ได้ใช้ยากระตุ้นปลูกแบบธรรมชาตินะครับผมแบบธรรมชาติอย่างเดียวเลยแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับครับผม ก็ดอกจะมีร่วงมีโรยไปนะก็มีตัวใหม่ออกดอกมาก็ได้ดูตัวใหม่ๆด้วยก็ มีตัวสวยบ้างไม่สวยบ้างปะปนกันไปครับผมก็ ประมาณนี้แหละนะครับผม ก็แวะมาดูว่า ก็ยังไม่มีตัวไหน ที่นำเสนอนะ ไม้เหล่านี้เป็นไม้ที่ไม่ค่อนข้างไม่สมบูรณ์นะเอามาถ่ายคืออันนี้ผมจัดเอาไว้ไม้ไม่สมบูรณ์คัดออกมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคัดเพื่อจะเอาไว้ทำสายพันธุ์ต่อไปด้วยเพราะว่า ยางเร็วบ่ <laughs> ยางเร็วเนาะเดินเร็วเดินเร็ว ก็จะมีแต่แบบนี้นะก็มีเพชรบรรณาอยู่นะเพชรบรรณาก็คู่ละ500นะ เพชรบรรณาคู่ละ500นะครับผม อันนี้500รวมส่งทุกอย่างนะเพชรบรรณา ประมาณนี้แหละนะไม้ประมาณนี้นะคู่500อันนี้เป็นไม้ขี้เล็กยังไงล่ะ อันนี้เป็นไม้ บางบากพิมพูนะมีคุณน้าขอดูไว้ ก็เอาไว้ก่อนพอดี ก็พวกนี้ได้ส่งอยู่2ท่านนะ2-3ท่านนี่แหละที่เข้ามาช่วยเหลือก็ขอบคุณมากครับผมตอนนี้มีพี่สาวขอรับไปเลี้ยงนะสวยนะคุณพี่สวยเนาะสวยสวย ก็อันนี้อังกอร์ต้นเล็กนะเดี๋ยวค่อยดูว่ามีต้นอีกไหมที่เสียไว้ ก็มีของพี่ชายนะผมก็ พรุ่งนี้นะผมส่งให้พรุ่งนี้ด้วยผมต้องเตรียมตัวออกไปช่วยงานแล้วครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผม